สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ MSociety กับควีนกนกขวัญอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้เราอยู่กันที่งานแถลงข่าว เอ พี Thailand ที่วันนี้เขาจะมาเปิดเผยถึงกลยุทธ์เบื้องลึกเบื้องหลังของการทำการตลาดในครึ่งปีหลัง มาดูกันค่ะว่าในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นใหม่บ้าง และไฮไลท์สำคัญของงานในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือมีการเปิดตัวแบรนด์น้องใหม่อีกด้วย จะเป็นอย่างไรความน่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ในครึ่งปีหลังนะคะสำหรับธุรกิจบ้านเดี่ยวแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เราจะมีการเปิดแบบบ้านที่เป็น สิบเจ็ด โมเดลใหม่นะคะ แล้วก็ภายใต้ สิบเจ็ด โมเดลใหม่เนี่ยจะมี สิบแปด โครงการนะคะ ให้ลองเลือกไปชมแบบบ้านนั้นกัน แล้วมากกว่านั้นนะคะ
ค่ะ
เราจะมีการ expand segment ไปที่ segment สามถึงห้า ล้าน พร้อมกับเปิดตัวแบรนด์น้องใหม่ MODEN นะคะ
ค่ะ
ซึ่งแบรนด์นี้มีพื้นที่ที่น่าสนใจ แล้วก็ตอบรับไลฟ์สไตล์ของคนที่แบบชอบบ้านที่มีดีไซน์อยู่ได้ง่ายใกล้ชิดธรรมชาติ
ค่ะ โอ้ค่ะ
แล้วก็ flexible function อย่างเต็มที่ค่ะ
ว้าว
แล้วมากกว่านั้นนะคะ เรามีวิธีคิดภายใต้แนวคิดของ Hybrid Living นะคะ ซึ่งมีสี่แกนที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น Security คือความปลอดภัยภายในตัวบ้านนะคะ
อาความปลอดภัยค่ะ
Comfort เนี่ยเป็นความสะดวกสบายในการสั่งการต่างๆ
ค่ะ
Cost Saving ก็คือช่วยเรื่องของ cost ของส่วนกลางนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ Community อันเนี้ย
อืม
สำคัญมาก เพราะว่ามันจะดูแลความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของสมาชิกทุกคนในบ้านเลย ความแบบมั่นใจได้ว่าการรักษาความปลอดภัยเราเนี่ยได้มาตรฐานและก็น่าเชื่อถือค่ะ
อืม Secure ค่ะ โอ้โฮและนี่ก็คือเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณพิมพันธ์ปรีชานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสของบริษัท เอ พี Thailand ค่ะที่มาเปิดเผยถึงกลยุทธ์เบื้องลึกเบื้องหลังของการทำการตลาดของ เอ พี Thailand แห่งนี้นะคะในครั้งหน้า Marketeer จะพาทุกคนไปพูดคุยกับท่านผู้บริหารคนไหนหรือแม่ทัพหลักของแบรนด์ใดอีกที่จะมาเปิดเผยถึงกลยุทธ์เบื้องลึกเบื้องหลังของการทำการตลาดติดตามได้ที่นี่ที่เดียว MSociety สำหรับวันนี้หน้าที่ของควีนก็ได้สิ้นสุดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ